ต่อไปก็ดูเส้นทางที่ร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้อยู่ข้างๆทาง เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นทางเขาเรียกอะไร เหมือนวันเวย์ใช่ไหมทางสวนกันเลยอะ่ะ ไม่ใช่4เลนเนาะ อันนี้เป็น2เลนนะคะ ก็จะมีทางไปและทางกลับ อันนี้ก็เป็นเส้นจาก คอนบุรีไปเส้นเสิงสางเนาะ เสาไฟฟ้าข้างทางก็สูงใหญ่ดีจังเลย อันนี้เขาเรียกเสาไฟฟ้าแรงสูงใช่ไหม เนาะ เส้นทางก็ไม่รู้นะโมนาว่าดูมันร่มรื่นดี ถึงแม้ทางมันจะ คูคูขะขะอย่างนี้เป็นมาอย่างนี้ก็40กว่าปีแล้วเนาะเท่าที่โมนาเกิดมานี่แหละ ก็ประมาณนั้นแหละ เส้นทางก็ขรุขระก็ยังมีรถสัญจรวิ่งไปมา เพราะว่าก็ยังมีโรงงานข้างๆทางอยู่เนาะ ก็เจริญขึ้นเยอะนะคะ แต่ก่อนไม่มีเลยเนาะโรงงานเนาะเดี๋ยวนี้มีโรงงานเพียบเลยค่ะ แต่เส้นทางก็ยังเหมือนเดิม แต่ก็ดีกว่าดินแดงหน่อยนึงเนาะ ก็คือดีขึ้นดีกว่าดินแดง เราก็ขับรถหาที่พักค่ะ ที่พักต้องรออีกคืนนี้อีกคืนนึงเนาะ อันนี้เป็นการ plan นอกเส้นทาง จากที่เราวางแผนเอาไว้แล้ว แต่ก็ต้องขยับแผนทั้งหมด อันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสถานีไฟฟ้าคอนบุรีนะคะ ทางด้านขวามือเมื่อตะกี้เนาะ วันนี้โมนาก็ยังเหมือนเดิมเนาะยังวนๆเวียนๆอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา อยู่เขตอำเภอคอนบุรี คอนบุรีบ้านเกิดของโมนาเองค่ะ ก็มีความสุขที่ได้กลับมาเนาะถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆที่ได้กลับมา แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ก็ไม่อยากเอ่ยถึงเนาะว่าพอมาแล้วต้องมาเจอแบบนี้ โมนามาที่คอนบุรี โมนาก็นอนมาพักคอนบุรีตอนแรกโมนา plan ไว้คอนบุรี3คืน โคราช2คืน แต่สุดท้ายโมนาก็เปลี่ยนแผนว่าไปเป็นคอนบุรี2คืน โคราช2คืน เพราะว่าโมนาต้องไปค้างที่เสิงสางอีก1คืน เพื่อรอให้หลานไปส่งที่จังหวัดบุรีรัมย์เพราะว่าโมนาต้องกลับ ด้วยเครื่องบินนะคะคือขึ้นเครื่องบินจากบุรีรัมย์ไป ดอนเมืองเนาะ ถ้าเราเหมาแท็กซี่ไปนะคะ เป็นแท็กซี่รถตู้เนาะ ก็5,500แต่โมนาไม่เหมาเนาะโมนาคิดว่านั่งสั้นๆ ก็คือนั่งเครื่องไปเนาะนั่งเครื่องไปก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆจากบุรีรัมย์นะคะ โมนาได้จองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกอย่างจึงเปลี่ยนแผนทั้งหมดเนาะ โมนาก็ จะกลับด้วยสายการบินของนกแอร์นะคะเนาะ ของวันที่ 11 ต้องบินกลับไปดอนเมือง แล้วก็ไปนอนพักที่นนทบุรีอีก2คืนค่ะ วันนี้โมนาก็จะเล่าให้ฟังเนาะว่า ชีวิตคนเราเกิดมา ไม่ใช่ว่า ก็เหมือนเดิมที่เราเคยเจอมาอะไรอะไรทุกอย่างมันก็รวดเร็ว ถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าเป็นไปได้สำหรับโมนาที่เคยเจอเหตุการณ์จากอดีตสามีที่เสียชีวิต วันนี้โมนาก็ต้องกลับมาเจอข่าวร้ายอีกข่าวหนึ่ง ก็คือ โมนาไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่คอนบุรี โมนาก็เดินเยี่ยมทุกบ้านนะคะ เดินไปหาทุกบ้านเนาะบ้านน้าบ้านป้าบ้านอาบ้าน คือครอบครัวนะคะครอบครัวเนาะก็จะตอนนี้ก็จะเหลือพวกน้าสาวทางด้านญาติ ถ้าคอนบุรีนี่คือทางญาติทางฝั่งแม่นะคะ ถ้าไปในเมืองอำเภอเมืองนี่ก็จะเป็นญาติพี่น้องทางฝั่งพ่อเนาะโมนาก็มาเยี่ยมทางฝั่งแม่ก่อน พอโมนามาเยี่ยมทางฝั่งแม่ก็จะมีลูกพี่ลูกน้องกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ๆน้องๆโมนาก็เจอทุกคนแล้วเนาะแต่ก็ มาลูกพี่ลูกน้อง โมนาก็จะเอาของโมนาก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมายมาฝากเขานะคะ โมนาก็เอาเกลือ ซื้อเกลือมาจาก บ้านลูกชายเนาะบ้านฟุกเนาะเพชรบุรีทางนู้น เส้นแม่กลองทางนู้นเขามีเกลือขาย โมนาก็ซื้อเกลือมาฝาก แล้วมาถึงคอนบุรีโมนาก็ซื้อ หมากพลู ยาสูบ โมนาก็ซื้อมาฝากเขานะคะ พอโมนาซื้อมาฝากเนาะก็มีพี่ชายคนนึง โมนาก็อยากจะเข้าไปหาเขาเพราะว่าทุกปีทุกปีโมนาก็เข้าไปหาแกทุกปีนะคะ พอโมนาเข้าไปหาแกทุกปีก็ ปีนี้ก็คงแกก็คงจะพักผ่อนนะเนาะโมนาก็เลย พี่สะใภ้บอกว่าไปตะโกนเรียกเลย ไปตะโกนเรียกเลย โมนาไม่กล้าเข้าไปในบ้านเขาค่ะ เพราะว่าบ้านเขามีหมาดุเนาะ บ้านข้างๆใส่มีงานแต่ง <laughs> เนาะโมนาก็ไปตะโกนเรียกพี่ชายค่ะ พี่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 ก็เรียกพี่เนาะ พี่แป๊ะพี่แป๊ะพี่แป๊ะตะโกนเรียกตั้งนานแกก็คงอายุเยอะไงคะประมาณ60กว่าเนาะ อายุแก66อายุแก66แล้วค่ะ แกก็ไม่หือไม่อือพอแกไม่หือไม่อือเราก็บอกพี่สะใภ้ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยววันหลังเรามาเยี่ยมใหม่ เราก็เลยว่าอย่างนี้ พอเราบอกว่าวันหลังเราจะมา วันนี้ไม่สะดวกเดี๋ยววันหลังเราค่อยมาหาเขาอะไรอย่างเงี้ยเราเวลาหลังเวลาหลังไม่ใช่วันหลัง เราบอกเวลาหลังเนาะเขาก็บอกว่าเราก็เลยบอกพี่สะใภ้ว่า ให้พี่ชายนอนหลับ ให้แกพักผ่อนไปเถอะไม่ต้องไปรบกวนแกอะไรอย่างงี้นะโมนาก็พูดไปอย่างนี้ ก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์ร้ายๆมันจะเกิดขึ้นเนาะหลังจากที่แกตื่นขึ้นมาแกก็ถามว่าใครเอาของมาแขวน ใครเอาของมาแขวนไว้หน้าบ้าน หลานข้างๆบ้านก็จะบอกว่าเป็นอาเอาของมาแขวนไว้ อ้าวเลอมันมาเลยเขาก็พูดตามภาษาของเขาเลยเนาะ เขาก็บอกเออเขาก็ตะโกนให้เมียเขาเนาะมาเอาหมากพลูไปกินเนาะหลังจากนั้นมาเขาก็ขับรถ ไปหาเพื่อนเขาอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะขากลับมาค่ะ ขากลับมาเขาจะขี่ข้ามทางแยกค่ะ เขาจะขี่ข้ามทางแยก เขาได้เกิดอุบัติเหตุเนาะ จากการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้โมนาไม่เจอพี่ชายคนนี้อีกเลย เขาก็เสียชีวิตนะคะ ที่สี่แยกบ้านโคกเจริญเนาะ คู่กรณีเป็นปิกอัพค่ะ ปิกอัพ เขาชนแล้วเขาไม่ลงมาดูเนาะ แล้วเขาเลยไปไกลมาก คือเขาขับชนแล้วเขาเลยไปไกลมาก แล้วมีญาติพี่น้องเราแล้วคนที่อยู่ตรงนั้น ก็คือเขาก็รู้จักแกทุกคนนะเนาะ พี่ชายรู้จักพี่ชายทุกคน แกเป็นคน เขาก็ลงมาดูแก พอเขามาดูแก เขาก็ถามมีคนถ่ายวิดีโอถ่ายรูปถ่ายอะไรเยอะแยะ สักพักหนึ่งคนที่ขับรถชนเขาก็เดินกลับเข้ามาดู แต่ก็ตามเหตุการณ์ค่ะ ตำรวจก็มานู่นนี่นั่นเนาะ เขาก็ไปคุยกันเรื่องคดีความก็ว่ากันตามคดีความ แต่ชีวิตคนเราที่เสียไปแล้วเราไม่สามารถ นำกลับมาคืนได้ นั่นแหละ โมนาก็ไม่ได้เจอพี่ชายคนนี้อีกเลย ตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้เนาะ โมนาก็ได้ไปงานศพแก เพิ่งเอาศพมาเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานก็คือวันที่10ใช่ไหม เอ้ยวันที่9วันที่9เอาศพแกมา แกเกิดอุบัติเหตุวันที่8นะคะ แกเกิดอุบัติเหตุวันที่8เนาะ วันที่9เอาศพแกมา โมนาก็ได้ไปอาบน้ำศพให้แกค่ะ เนาะ ก็ได้เห็น จากการที่เราเคยเห็นคนเสียชีวิตจากอดีตสามีของเรา เราเห็นคนเสียชีวิตแล้ว แล้วเราได้มาเห็นพี่ชายเราอีก มันมีความรู้สึกว่า อะไรอะไรทุกอย่างมันเป็นหน้ามือหลังมือค่ะ คือชีวิตคนเราไม่แน่นอน ไม่ได้บอกว่าแขวนอยู่บนเส้นด้ายนะคะ คือชีวิต ไม่อยากเชื่อว่ามันคำว่าอุบัติเหตุเนาะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับใครเมื่อไหร่ แต่ความที่เราพูดไปวันนั้นที่บอกว่าเราอยากให้พี่เราพักผ่อน เราไม่ได้หมายความว่าพี่เราต้องพักผ่อนโดยที่ว่าไม่ได้เจอกับเรา แต่พี่เราก็ไปแล้ว เราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเขา แล้วเราก็จะรักและเคารพพี่ชาย ถึงแม้เขาจะไปแล้ว เราก็จะเป็นน้องที่ดีดูแล เพราะว่าพี่สะใภ้เขาก็แก่ แล้วก็ลูกๆหลานๆก็ยังมี เราก็หวังว่าลูกๆหลานๆทุกคน ถ้าได้เจอคลิปนี้เนาะ ก็อย่าทิ้ง อย่าลืม อย่าลืมอา แล้วก็อย่าลืมคน ถึงแม้จะเป็นแค่สะใภ้ ถึงว่าทางนั้นจะเป็นแค่สะใภ้แล้วมาอยู่ในหมู่บ้านของที่โมนาอยู่ เขาก็มีบ้านมีช่องอยู่เนาะ อย่าลืมลูก อย่าลืมคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะคะ ลูกๆหลานๆเนาะ ส่วนมากลูกๆหลานๆน่ะ เวลาที่ว่า พ่อแม่เสียแล้วส่วนมากเขาก็จะไม่ค่อยจะรู้จักกันเนาะ เพราะว่าเด็กๆมันก็แล้วแต่ละรุ่นละรุ่นน่ะ เราก็รู้จักรุ่นใหญ่ๆ รุ่นเล็กๆก็ส่วนมาก ถ้าว่าไม่ได้คุยมาไล่เรียงลำดับญาติกันก็ไม่ค่อยรู้จักเนาะ วันนี้โมนาก็พูดมาเยอะแล้ว พูดเยอะพูดยาวมาก พาดูทางยาวตลอดเส้นทางนะคะ วันนี้โมนาก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ชายเนาะ โมนาก็จะไม่ลืม แล้วก็ถ้าว่าผ่านมาโมนาก็จะแวะหาพี่สะใภ้แล้วก็ลูกๆหลานๆที่ ที่มาเจอกันเนาะส่วนมากทุกคนก็ต้องทำมาหากินค่ะ โอเคค่ะ วันนี้โมนาก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ดูต้นไม้และธรรมชาติรอบๆทาง ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักกันมากๆ กอดกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ซับระวิงแล้ว อยู่บ้านซับระวิงแล้วยังหาที่พักไม่ได้เลย สวัสดีค่ะ